ก็สิกวาดหน้าบ้านอยู่เนาะพี่น้องเนาะ กวาดในร้านนำเนาะ ลูกค้ากันหลายแน่ครับพี่น้อง นี่เนาะ สาวนุ้ยกำลังสิเซ็ตโต๊ะเซ็ตตั่ง เดี๋ยวมากินครับ เวลากินข้าวมาเนาะ แต่ผัดกะเพราครับพี่น้อง เจ๊นุ้ยผัดกะเพราให้กินมื้อนี้ แซ่บหลาย เดี๋ยวบ่าวก้องก็มาเปิดร้านไวน์เนาะพี่น้องครับ นี่ครับร้านไวน์ เดี๋ยวผมเปิดร้านกันจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าเด้อ มาพบพ้อกับผม บ่าวก้องหล้านาหนองโดนนะพี่น้องเนาะ กำลังตื่นครับพี่น้องครับ กำลังตื่นครับพี่น้อง เดี๋ยวตื่นมาหาล้างหน้าล้างตา พี่น้องครับ ฝากหน่อยเด้อ บัดตานี้ผมสิถ่ายคลิปเป็น EP เด้อครับผม EP เป็นวิถีชีวิตผัวเมียไทยลาวเฮาเนาะ แล้วก็พิธีแต่ละมื้อที่บ่าวก้องกับสาวนุ้ยอยู่นำกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องติดตามชมหน่อยเด้อครับผม ตื่นเช้ามาบ่าวก้องก็สิมาหาล้างหน้าล้างตาพี่น้อง แต่งหน้าแต่งตัวเนาะ เดี๋ยวไปเฮ็ดงานเนาะ เดี๋ยวไปเปิดร้านนำกันครับพี่น้องครับ บ่าวก้องก็ล้างหน้าล้างตาแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวก้องแต่งตัวจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่งตัวง่ายๆ
นั่งขวางมาเลยติล่ะ ยับไปเลยติ นั่งแล้วก็นั่งติ นั่งขวางมาอยู่เลย
เห็นบ่ ดังใหญ่ยังซี่
การที่เจ้านายยื่นแก้วไวน์ให้ใคร ถือเป็นการชมอย่าง และก็ปรารถนาดีด้วย ทำให้ไปค่ะ ข้าไม่อาจทำใจเปิดท่าน ข้าก็ไม่สามารถลืมท่านได้เหมือนกัน
ครับ เฮาแต่งตัวแต่งตนแล้วแหละ เดี๋ยวจะออกมาเปิดร้านพี่น้อง หลานสาวกำลังจะไปโรงเรียน เดี๋ยวมาเปิดร้านนำกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับ ผมก็เข้าออกมาเตรียมของเตรียมหยังเนาะ สาวนุ้ยเพิ่นก็เตรียมของข้างนอกเนาะพี่น้อง เอ้ย ทางใน เพิ่นสิเซ็ตบ่วงเซ็ตช้อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเนาะ นี่แหละพี่น้องครับ แต่ละมื้อ วิถีผัวเมียมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย นี่แหละครับพี่น้องครับ พี่น้องคอยเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องครับ เบิ่งให้เป็นกำลังใจแหน่เด้อครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวผมขอจัดของ เพราะว่าผมเตรียมของเตรียมหยังอะเด้พี่น้อง เดี๋ยวจัดของสดของหยังเด้อพี่น้อง บัดนี้ผมจัดของสด เพราะว่าสิมีของสดของหยังมาแต่ตัวเมืองเนาะ เพิ่นมาส่งยามมื้อเช้าเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจัดของก่อนเด้อ เดี๋ยวบ่าวก้องก็มาเปิดร้านไวน์เนาะพี่น้องครับ นี่ครับร้านไวน์ เดี๋ยวผมเปิดร้านก่อนจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ร้านไวน์ก็ติดข้างถนนครับพี่น้อง ติดข้างถนนเลย รถแวะไปแวะมาก็เห็นเลยครับ ป้ายใหญ่ๆ นี่ อันนี้เป็นป้ายร้านครับพี่น้อง แวะเข้าไปทางในก็เป็นร้าน บ่าวก้องก็เปิดร้านแล้วล่ะพี่น้อง อันนี้เป็นร้านไวน์ครับ ร้านไวน์ติดข้างถนนเลย ร้านไวน์ก็ได้ เปิดร้านเปิดหยังแล้วก็สิกวาดใบไม้หน้าบ้านครับพี่น้อง เพราะว่าใบไม้หลายอีหลี โอ้ย จนว่าเขาจะหล่นคักหล่นแน่ใบไม้ก็ได้ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว ผม เปิดร้านไว้แล้วผมก็สิไปอยู่ข้างในในบ้านยังบ่ทันเฮ็ดของสดเนาะ เดี๋ยวไปหั่นของสดของหยังไว้ครับเตรียมขาย เพราะลูกค้าจักหน่อยเพิ่นก็สิมากันแล้วครับ คน ที่เพิ่นขับรถขนน้ำมันพวกรถพ่วงอะนะครับหลายๆ เพราะว่าส่วนหลายตอนรอบเช้า ก็สิเป็นรายวัน แล้วก็ รถพ่วงรถ ขนส่งน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับพี่น้องครับ ก็สิกวาด หน้าบ้านอยู่เนาะพี่น้องเนาะ กวาดในร้านนำเนาะ เราก็จะมาจัดของสดตอนนี้ แล้วก็กินกาแฟจักหน่อยก่อนครับพี่น้องเพื่อ กันง่วงครับเพราะเราเคยกินแล้วก็จะกินตลอดพี่น้อง เพราะว่าหน้าเตาเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมขอจัดของสดก่อนเด้อครับพี่น้องครับ เป็นปลาบึกเนาะพี่น้องเนาะปลาบึกสดๆเลย ปลาบึกสดๆเลยครับผม เดี๋ยวหั่นของสดแล้วนะพี่น้องเนาะ ลูกค้ากันหลายแน่ครับพี่น้อง นี่เนาะ สาวน้อยกำลังสิเซ็ตโต๊ะเซ็ตตั่งเพิ่นนะ เดี๋ยวมากินข้าวกันเนาะ ต้มซี้น อ่อมปลาดุกแล้วก็แกงพะแนง
ขึ้นมาใหม่ แต่ยังไม่ทันได้ตั้งตัว
อันนี้ก็เสียบหมูเนาะ
กระโดด
เสียบหมูแดดเดียวอยู่แล้วพี่น้องครับ
จนกระเด็นหงายหลังล้มไปไม่เป็นท่า
เพราะว่าก็ขาย
จนไอ้มันต้องยกมือไหว้
ออกเรื่อยๆอยู่เนาะพี่น้องครับ
เฮ้ยนี่ฉันกลัวแล้วจ้าอย่าทำอะไรฉันอีกเลยฟันฟางฉันหักหมดแล้วนะ
สาวน้อยเพิ่นก็ฟังอันนี้นำ เพิ่นก็เสียบไปนำเนาะครับ
ไอ้มันร้องไห้ออกมา
โอ้ยอากาศร้อนหลายพี่น้องเอ้ย
เหยื่อตัดตัวได้
ร้อนอบอ้าวโอ้ย
ก็รีบวิ่งหนีอย่างเร็ว แต่ไอ้ผีดิบก็กระโจนใส่ด้านหลัง
บ่ไหวเลยครับช่วงนี้ เหงื่อออก
พร้อมทั้งเอามือจิกไปที่
สาวน้อยเพิ่นสิเป็นผื่นในโตเพิ่น
เหยื่อจนหน้าหงาย มันเอาเล็บที่แหลม
เวลาแบบร้อนๆแนวนี้
จิกเข้าที่ จน
โอเคครับพี่น้องครับ
ไอ้ผี
น้องครับ ลูกค้าเต็มร้านเลยมื้อนี้ <coughs> กำลังออกไปเนาะ ตัวใหญ่เพิ่นมาเนาะ ครับพี่น้อง สาวน้อยก็ล้าง บวงล้างแก้วบ่ เดี๋ยวไปหาเก็บโต๊ะเก็บตั่งอีกก่อนพี่น้องครับ บรรยากาศในร้าน ครับเวลาว่างเราก็นั่ง เล่นนั่ง ท่าลูกค้านะพี่น้องเนาะนี่ครับบรรยากาศตอน บ่ายๆ มันแดดแฮงเนาะแดดคักแดดแน่อีหลีนี่ โอ้ร้อนคักพี่น้องครับ กินข้าวครับพี่น้อง เบิ่งแนวกินกะ เป็นตาแซ่บอยู่แม่นบ่ อันนี้คือผัดกะเพรากุ้ง มามาครับมา กุ้งสองโตเมียก็แบ่งบ่ซ้ำกันซ้ำ เนาะ
มาครับมา
แบ่งไปสั่นเลยไปลองหลายๆไปติหนู
<coughs> กินเพื่อสู้ต่อ ตอนมีแฮงกินก็กินครับเฒ่าแก่ไปจักหน่อยบ่ได้กิน เพราะว่าเฒ่าแก่ไปอะ จั่งใดสิให้เฮ็ดให้เจ้ากินเนาะ อยากกินแนวแซ่บๆ ก็บ่ได้กินดอกเด้อ อ่ะกินกิน ผัดกะเพราแนวมักครับ คันกะเพรานี่มักอีหลีมักที่สุดแหละ
คือบ่กินแต่กะเพราอยู่ผู้ชายหมูนำ
เมียก็ที่แล้วเนาะ ก็บ่ผัด แต่กะเพรานี่ให้กินจักใส่เฮ็ดหยังหมูหะบ่แม่นสิมักกะด้อกะเดี้ยเดะ พี่น้องกินแล้วบ่ เคยกินบ่ผัดกะเพราอะ <laughs> เว้าหยอกเด้อพี่น้องครับ แซ่บหลายครับพี่น้อง มาเด้อครับมาเด้อ ผัดกะเพราเจ๊นุ้ย เจ๊นุ้ยผัดให้กิน ปันรสน้ำปลาขวม ครับ เวลากินข้าวเนาะได้ผัดกะเพราครับพี่น้อง เจ๊นุ้ยผัดกะเพราให้กินมื้อนี้แซ่บหลาย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยไปเว้ากันนะพี่น้องเนาะ